เปรี้ยวขบนขบรุงจุงขบเปียวสบรุงขจุง
แล้วพันหนำ
ขทุยขมิดสักเรก
เฮ้ยบอสแล้วเหรอ รักขโมย
Son, I hear you
ขอบคุณมากสำหรับ100 บิตนะคะสายไหม
How can I
น่ารักมากๆเลยฮะ
know your sufferings?
ชอบเกมนี้เหมือนกัน
ลิงตรงนี้แปลงอะไรได้ไหมแปลงไม่ได้
ดูเพลินเลยแหละ
Before our master returns from the valley,
ดูเพลินเลยโอเค
we got to tough it out.
เสียดายอ่ะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
Tough it out to survive.
ได้นิดหน่อย
The lads went out to see the altar the other day. Said it's stinking worse than ever. And covered in bones. Not from men or livestock, but littered in the remains of our kin.
คู่หู
Curse that
จี๊กจ้ากับง้อแงะเรื่องเนี่ย
Ooh, just wait.
สมริกิงกองกองสมกองแกง
Wait until Master hears about this. Hush! Hush, you fool. Our restoration. We can't say it out loud now.
หลายบิตแล้วนะจ๊ะสายไหม600 700 บิตแล้วมั้งตอนนี้ ขอบคุณนะครับ กินนำอาหารอร่อยเลย What's that smell?
What's that smell? Aye, that's fresh meat.
กลิ่นมันคือกลิ่นฉันเองอะ
All the way to this dump for our lunch.
กลิ่นลิง อ้าว เอ้ยสู้สองตัวว่ะอุ๊ยเฮียละอุ๊ย อีกตัวหนึ่งมันทำอะไรวะ อ๋อมันขว้างหินเฉยๆโอ๊ยเชี่ยเอ้ยตะกี้คันตา เฮ้ยมันแอบสู้ยากอยู่นะตัวนี้ เออ โอ้โหไอ้เหี้ย ทางไม่ดีที่ไม่ดีเลย ยอมครับยอม โอเค คือไอตัวขว้างหินนี่แม่งน่ารำคาญสุดๆเลยว่ะ ตะเกียเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่แบบมันไต่ระดับอะแล้วเรายืนหลังหันหลังให้ตัวกรวกเนี่ย มันก็เลยโดน damage เยอะไปหน่อย Holy shit ผมคิดว่าอาจจะต้องใช้ยานะ มีโอกาสที่ต้องใช้ยาฮะ เจอนะ
That misstep will be your doom. Not the sage. Not our kind.
แต่ตัวนี้เป็นบอสแต่มันดูกองแก๊งมันดูไม่โหดเว้ยแต่มันโหดนะ เราอย่า ตัดสินแค่รูปลักษณ์ ใจเย็น โอ้โห อ๋อมันปาโดนเพื่อนได้ด้วยนะ ไอ้เหี้ยโคตรน่ารำคาญ เฮ้ยเหมือนเราต้องหันหลังให้อุ๊ยเชี่ยผมเหมือนจะรู้อะไรบางอย่าง เฮ้ย ไอ้ท่าหัวมันเนี่ย เฮ้ยผมโดนท่านี้บ่อยมากเลยโอ้ย แม่งโคตรอึดเลยวะ โอ้ย มันเปลี่ยนทิศว่ะ เออ โอ้ยแม่งอีกแล้ว โดนท่าเดิมๆตลอดเลย ชีต เฮ้ยเฮ้ย โอเคไม่ได้การละ เอ๊ะ อ๋อมันแค่ตัวเดียวเหรอ เฮ้ยหรือยังไงร่างสอง แต่ตัวนี้ดูแล้ว ดูอ่อนแอโอเคผมนึกว่ามันจะสู้สองตัว ที่ไหนได้มันก็แค่นี้ อะโถ่เอ้ย
纲纪伦常规矩天理，哪个说了才算，哪个放任不管。你瞧那
<laughs> ปรับเป็นภาษาจีนดีไหมวะเนี่ย
当家人情，可怎么就落得个？